สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ด้านหลังก็คือวันนี้เราปิด B1015 ไป 10 ใบนะครับ10 ใบนะครับ นี่ก็ลูกค้าเจ้าเดิมนะครับ ก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ ผมก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำมากนะครับ พี่เขาก็เป็นร้านค้านะ แต่ว่าผมจะไม่เอ่ยชื่อไปนะครับก็พี่เขาไปต่อเติมหรือว่าอะไรก็ไปแล้วแต่ครับพี่เขาเนาะ ประมาณนี้ครับพี่ๆน้อง วันนี้ก็เป็นเบสอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าขายดีมากจากทางร้านเรานะครับ เบส sub 15นะครับ ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หัดเล่นว่าไม่รู้ว่าจะซื้อเบสตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ผม เล่น 15 เลยครับผมมันจะได้เลยครับผมมันจะได้จบนะครับ12 ถ้ามันเบาไป นะครับ ถ้าเราจะเร่งมันก็ยังแบบว่าเฮ้ยเสียงมันไม่พอว่ะเฮ้ยยังเสียงมันไม่ถึง ถ้า 15 มันจะจบเลยนะจะจบเลยนะครับผม ถ้า 15 จะจบเลยนะครับ แล้วก็มันยังสามารถต่อเติมไปได้นะครับก็ตอนนี้ก็ 15 นะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้า 18 มันก็ดังไปนะครับ 15 ก็จะอยู่กลางๆเลยนะครับ ระดับของเครื่องเสียงนะครับ ถ้ามันแดงมันแรงไปเราลดได้นะครับ ผม 15 B พันตัวนี้นะครับ ผมวันนี้ก็ปิดไปอีก 10 ใบนะครับ ราคาใบละ 2,900 ไม้อัดภูเขานะครับ ผมตัวนี้หน้ากว้างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 54มั้งครับ สูงน่าจะ 68 นะครับ คือไขว่าอะไรวะไขว่าอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาต แงะตัวนี้ขึ้นมาก่อนนี่นะครับผมด้านในนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมหน้าตรงสวยๆแบบนี้เป็นเบ้าหลุม 4 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้เพราะว่าลูกค้าเน้นมาได้นะครับ ว่าอยากจะได้เบ้า 4 นิ้วหรือเปล่า หรือว่าอยากจะได้เป็นเบ้าเกลียวตั้งหลุมตั้งเสาได้หมดนะครับ ร้านผมตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ผมนี่ก็ ตัวนี้อยากจะบอกนะครับ ลงได้ทุกดอกนะครับ แล้วก็เป็น อีกตู้ที่แบบว่าเสียงดีมากนะครับ ผมเสียงดีมากจริงๆนะครับ ลงได้ทุกดอกเลยนะครับ ไม่เลือกดอกนะครับ ผม ดอกดีเสียงยิ่งออกมาดีนะครับ ถึงโครงปั๊มใส่มันยังนุ่มเลยนะครับ ผมใส่โครงปั๊มก็มีลูกค้าหลายท่านมากที่ใส่เป็นโครงปั๊มนะครับ แต่อยากจะแนะนำว่าถ้าจะใส่เป็นโครงปั๊มน่ะผมเสียดายตู้นะครับ เสียดายทำไมถึงว่าเสียดายตู้ เพราะว่าตู้มันเสียงดีแล้วเราเอาดอกที่แบบคุณภาพต่ำมาใส่ตู้ที่มันเสียงดีมันก็จะลดทอนคุณค่าของตู้ไปด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมนี่ก็ใส่ใยให้ดีๆเลยนะครับพี่เพียงเนาะมันมองเห็นไหมครับผม นี่นะครับเป็นใส่ใยอย่างนี้นะครับ มันจะซับ มันจะได้มองเห็นเนาะ ตัวนี้นะครับ ผมมันจะซับเสียงนะครับ เสียงนุ่มนะครับ จะทำให้เสียงมันนุ่มนะครับ แล้วก็ลดแรงสะท้อนมากระทบกับหน้าดอกได้เลยนะครับ ผมด้านหลังผมก็ซับใยนะครับ สังเกตเลยนะครับB1015 กับ B1018 นะครับ port ลมหรือว่าลิ้น มันไม่เหมือนกันนะครับ เราทำ port ไล่ลมแตกต่างกันนะครับ หน้าเหมือนกันก็จริงนะครับ แต่ว่าข้างในไม่เหมือนกันนะครับ ผม 18 กับ 15 port ลมจะแตกต่างกันเลยนะครับ ผมอ๋อ นี่ครับผม แล้วก็พี่ๆน้องจะได้ตะแกรง ลายสวยๆไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นตะแกรงนำเข้านะครับพี่ๆน้องใครต้องการนะครับผม วันนี้ก็ปิดไปเป็นอีก 10 ใบนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำเป็นเบส sub 15 ไปเลยนะครับ มันดีนะครับผมถ้ามันแรงไปเรายังสามารถลดได้ ถ้ามันไม่พอเราเพิ่มนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ใครกำลังมองหาเบสที่แบบว่าอยากได้โทนเสียงหนาๆนะครับ ลูกโตๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ B พัน15 นิ้วนะครับผม แต่ว่าพี่ๆน้องๆต้องดอกนะครับผมต้องเลือกอยู่ที่ดอกด้วยนะ ต้องเอาเป็นโครงหล่อ นะครับ มันถึงจะหนา หรือว่าแล้วแต่ว่าพี่ๆน้องจะใส่เป็น voice 3 voice 4แล้วแต่เลยนะครับผมเสียงน่ะดีนะครับผมแล้วก็ เล็กกระทัดรัดแล้วก็ยกง่ายไม่หนักนะครับ ตัวนี้ไม่หนักจริง ๆนะครับผมวันนี้ก็ 10 ใบนะครับ นี่ลูกค้าเจ้าเดิมนะครับผม ก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมาก ๆเลยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆนะครับ ที่แบบว่าอุดหนุนเรา บ่อยๆนะครับ บ่อยนะคือเขาสั่งเยอะมากนะครับ สั่ง 40 ใบนะครับ สั่ง 40 ใบวันนั้นผมว่าจะถ่ายที่บอกพี่ๆน้องไว้ว่าจะถ่าย 10 ใบให้พี่ๆน้องได้ดูนะวันนั้นผมไม่สบายนะครับ วันนั้นก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เข้าไปแล้ว 10 ใบนะครับ วันนี้ก็เลยเพิ่มอีก 10 ใบนะยังเหลืออีก 20 ที่จะต้องจัดส่งเขานะครับ แต่ว่าเรายังทำไม่ทันนะครับผมเราพยายามขึ้น ตอนนี้ก็ยังยิงตู้อยู่นะครับแล้วต้องเอามาพ่นอีกนะครับ คือโรงงานเรารับทำหมดเลยนะครับ คือทำเองหมดนะครับ ไม่ได้ส่งเจ้าไหนนะครับ แม้แต่กระทั่งตัดไม้อะไรอะไรทำหมดนะครับ ยิงยิงยิงมาแล้วก็พ่นสีมาขัดอะไรต่างหาก มันมีสีโรงงานนะครับ ห้าก็คืออยู่ที่ที่ผมยืนนี่ครับผมที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ คือที่5นะครับ ปลายทางนะครับผม นี่เลยนะครับผม พี่ๆน้องผมพูดเยอะนะ พี่ๆน้องใบละ2,900นะ ก็อยากจะแนะนำนะครับ เป็นโทน เบสอีกตัวหนึ่งที่เสียงดีมาก แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับผม ขออนุญาตใส่นะครับ ตัวนี้คือไม่มีสายนะครับผมถ้าเป็นปีกให้ลูกค้านะครับ คือพี่ๆน้องสั่งเข้ามาต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ผมใส่สายให้หมดนะครับ แต่ว่าร้านนี้เขาไม่เอาสายลำโพงนะครับผม แล้วก็อย่าบอกนะว่าเฮ้ยร้านอื่นก็แถมสายไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ เข้าใจนะครับว่าสายที่เขาแถมให้พี่ไปน่ะมันเป็นทองแดงล้วนหรือเปล่า มันเป็นสายดีมีคุณภาพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ สายก็มีผลต่อเสียงนะครับ ผมจะบอกให้นะครับผมถ้าสายดีนะครับ มีทองแดงล้วนแล้วก็มานำเสียงได้ดีนำเสียงละเอียดนะครับ ก็จะทำให้ดอกเรา นำเสียงแบบว่าเต็มประสิทธิภาพนะครับผมถ้าเป็นดอกที่ไม่ดีคือสายไฟทั่วไปอะไรพวกนี้ ถามว่ามันดังไหมมันดังนะครับผมมันดังมันมีความแตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเป็นสายธรรมดาก็จะทำให้ดอกนั้นนะครับทำงานเต็ม 70ถึง80%นะครับแต่ถ้าเป็นสายทองแดงล้วนน่ะแท้ๆดีๆน่ะ จะเต็มร้อยเลยนะครับ พี่ๆลองดูว่า 70 80 กับ100เนี่ยตัวไหนมันดีนะครับ พี่ๆน้องก็ตัดสินใจเลือกเอาตรงนี้นะครับผมแต่ผมจะแถมไปว่าสายทองแดงล้วนเลยนะครับ ผมร้านผมนะครับวันนี้ก็คือไม่ได้คิดตังค์นะครับ2,900ก็คือ สายแถมสายแถมแท็บให้เลยแล้วก็ มีตะแกรงฟิลเตอร์สวยๆติดให้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นงานนำเข้านะครับ งานละเอียดสีละเอียดมากก็อยากจะแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆงานเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆก็ อัปเดตกันประมาณนี้นะครับผม <laughs> 10 ใบนะครับ ขออนุญาตทำงานก่อนครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ